แบบรูปนี้มีทั้งหมด หนึ่งพัน รูป จะหาวงกลมได้ทั้งหมดกี่วง มาดูกันนะครับ โอ้โห มาดูครับข้อนี้นะฮะ ข้อนี้เขาเป็นแบบรูปเป็นแบบสามเหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมสองอัน แล้วก็มีวงกลมนะฮะ วงกลมสามอันเนี่ยฮะ ตรงนี้ตามนี้เลยนะครับ อืม โอเคไหมครับ แล้วก็เขาอยากรู้ว่าเฮ้ย ลำดับที่ หนึ่งพัน เนี่ยเนี่ยตัวที่ หนึ่งพัน เนี่ย คือคืออะไรนะฮะ หนึ่งพัน นี่คืออะไรนะครับ เนี่ยหนึ่งพัน นี้ นี่ลำดับนี้ครับ อ่าโอ้โหทำไงดีอ่ะ อืมวิธีการนะครับก็ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันมี pattern หรือมีแบบรูปรูปแบบเป็นยังไงนะครับ อ่าสังเกตนะครับว่ามันจะมีเริ่มต้นจากสามเหลี่ยม นะฮะแล้วก็สี่เหลี่ยมสองอัน แล้ววงกลมสามอัน ฮะ แล้วต่อไปเป็นอะไรครับ สามเหลี่ยม นะฮะอ๋อเดี๋ยวนะมันมีสามเหลี่ยมปิดหัวเปล่า มีสามเหลี่ยมปิดหัวนะหัวท้ายสามเหลี่ยมหัวท้าย สามเหลี่ยมหัวท้ายแล้วก็มีอะไร มีสี่เหลี่ยมใช่ไหมอ่าสามเหลี่ยมหัวท้ายมีสี่เหลี่ยมสองอันมีวงกลมสามอัน อันนี้ก็สามเหลี่ยมหัวท้ายนะสามเหลี่ยมหัวท้ายแล้วก็มีสี่เหลี่ยมสองแล้วก็วงกลมสามอ่า นี่คือแพทเทิร์นรูปแบบของเขานะครับว่าหนึ่งชุดเนี่ยมันจะมีประกอบด้วยอะไรบ้างนะ หนึ่งชุดมันจะมีสามเหลี่ยมสองอันนะครับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมสองอันนะครับมีวงกลมสามอันนะครับโอเคนะรวมทั้งหมดหนึ่งชุดนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดรูปนะฮะโอเคนะครับเจ็ดรูปด้วยกัน เอ่อเราต้องหาว่าเฮ้ยไอ้จำนวนเจ็ดรูปเนี่ยนะมันมีกี่อันกี่แถวกี่แถวกี่แถวไปเรื่อยนะครับ ก็ขั้นตอนคือเอา หนึ่งพัน นะครับเอา หนึ่งพัน นี่แหละนะฮะ หารเจ็ดดูครับว่าได้เท่าไหร่ หารเจ็ดดูนะครับ อ่าหารเจ็ดไปเจ็ดอะไรฮะเจ็ด เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดนะฮะเหลือเท่าไหร่ครับสาม ดื่มเติมศูนย์มานะครับเจ็ดอะไรครับเจ็ดสี่ยี่แปดนะฮะอ่าเหลือเศษสอง เจ็ดอะไรเจ็ดสามไม่ได้เจ็ดสองสิบสี่นะครับก็เหลือเศษหกพอดีเลยนะครับ ถ้ามันเหลือเศษทำไงล่ะอ่าถ้าเศษหนึ่งอ่าตอบสามเหลี่ยมรูปนี้ถ้าเศษสองตอบสี่เหลี่ยมถ้าเศษสามตอบสี่เหลี่ยมถ้าเศษสี่ตอบวงกลมถ้าห้าถ้าเศษห้าตอบวงกลมถ้าเศษหกก็ตอบวงกลมถ้าเจ็ดเศษเจ็ดหรือลงตัวอ่าลงตัวถ้าลงตัวหารลงตัวนะครับอ่าให้ตอบสามเหลี่ยมนะฮะ อ่ะอันนี้มันเศษอะไรครับเศษหกอ่าแสดงว่าเหลือวงกลมสุดท้ายคือตรงนี้มันน่าจะเหลือแค่นี้วงกลมนะฮะแล้วมีสี่เหลี่ยมสองอันวงกลมสองอันตัวนี้นี่คือตัวที่ หนึ่งพัน นะลำดับที่ หนึ่งพัน คือวงกลมนะ เขาอยากรู้ว่ามันมีวงกลมทั้งหมดเท่าไหร่อ่าจากแบบรูปนี้นะจากแบบรูปนี้มีวงกลมกี่อันนะมีวงกลมสามอันนะครับงั้นจำนวนวงกลมตอบอะไร จำนวนวงกลมนะครับ อ่าจำนวนวงกลมนี้จำนวนวงกลมก็จะมีค่าเท่ากับเอาสามนะวงกลมมีสามนะ pattern นี้วงกลมมีสามคูณกับอะไรฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ pattern สุดท้ายที่มันเหลือเศษเนี่ยอ่าเศษที่เหลือเท่าไหร่ครับเศษที่เหลือพอดีอีกสามครับจับบวกกันเลยนะครับนะสามคูณร้อยสี่สองนะสาม สองเป็นหก สาม สี่ สิบสอง หนึ่ง สาม หนึ่งเป็นสามเป็นสี่บวกอีกสามนั้นคำตอบคือสี่ร้อยยี่สิบเก้ารูปนั่นเองโอเค